ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก มิถุนายนโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางขอนเกณฑ์นะแบ่งปัน แบ่งปัน วิ่งตัวเดียวนะแบ่งปันวิ่งตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับแบ่งปันสี่และก็รองห้านะแบ่งปันสี่และก็รองห้า ก็แบ่งปัน แบ่งปันเด่นตัวเดียวรองหนึ่งตัว ต่อไปครับผมใบนี้ครับชุดดับใบเขียวนะชุดดับใบเขียว ก็แบ่งปัน คู่ดับล่างศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หก สี่ ห้า สี่ เก้า ห้า สี่ ห้า แปด หก สาม หก เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด หก แปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า สาม เก้า สี่ คู่ดับสองตัว ล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ชุดสรุปบน ก็แบ่งปันอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน หก หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก กับ เจ็ด จับคู่ หก ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ก็แนวทางอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ก็ขอบคุณมากชุดปราบนะชุดปราบสองตัวบน ต่อไปครับผมใบนี้ ByN เบ่งปันแนวทางสองสูตร วิ่งร้อยสิบหน่วยนะ วิ่งร้อยสิบหน่วย เบ่งปันเที่ยวที่หนึ่ง หนึ่ง สาม เที่ยวที่สอง หก แปด เบ่งปันเที่ยวที่หนึ่ง หนึ่ง สาม เที่ยวที่ เที่ยวที่สอง หก แปดนะท่านผู้ชม ByN เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยคู่ คู่คี่นะ ซึ่งอดีตก็มี มีผ่าน มีหลุดบ้างนะ แนวทางใบนี้ครับผมแบ่งปันเป็น เลขคี่ เลขคี่หนึ่งก็คือหนึ่งสามห้า เจ็ดเก้า หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า ห้าตัว ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยสิบบนชูนนะ สามสุดสุดที่หนึ่งที่สองที่สาม สิบบนชูนที่หกเจ็ด แปดศูนย์ หกเจ็ดแปดศูนย์ โรจิเลตนากาสามสูตรหลักสิบชูนนะ ชูนสี่ตัว ต่อไปครับผมใบนี้โรจิเลตนากาชูน เด่นล่าง ก็แบ่งปัน ล่างชูนที่สี่ห้าหกนะสี่ห้าหก แล้วก็เด่นล่างสามสี่ห้าจับคู่สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่แปดสี่เก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าแปดห้าเก้า หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกแปดหกเก้า ก็แบ่งปันคู่ล่างท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยโรจิเลต สามแปดเจ็ดเก้าสี่สองหนึ่งศูนย์ สามแปดเจ็ดเก้าสี่สองหนึ่งศูนย์ท่านผู้ชม แนวทางหลักร้อยหลักสิบ ลูจิเลต สามหกเจ็ดแปดสองเก้าศูนย์หนึ่งหลักสิบนะ ขอบคุณมากจริงๆนะแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนะ ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ หลักน้อย สามศูนย์นะ สามศูนย์สี่เจ็ด หนึ่งสองห้าหกนะ แปดตัว แบ่งปันแปดตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้นาคิโน ก็แบ่งปันแนวทางล่าง อดีตที่แล้วพันครบ พันครบสองตัว ศูนย์สอง ศูนย์สอง นาคิโนแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่หก เจ็ด แปดเก้า สี่หกเจ็ดแปดเก้านะ ก็แบ่งปันแบ่งปันห้าตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ นาคิโนะนะนาคิโนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับล่าง ดับล่าง ทุหลัก สามเจ็ด เจ็ดสาม สามเจ็ดเจ็ดสามนะ โคนพี่พร เบ่งปันทันดับล่าง ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันดับ เจ็ดสามนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับเจ็ดดับสามโคนพี่พร โคนพี่พรเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับดับบน รอสน อดีตดับพัน แนวทางที่แล้วดับเจ็ดศูนย์ศูนย์ แนวทางใหม่นี้ครับผม ดับหนึ่งสี่เก้า ดับหนึ่งสี่เก้านะ โคนพี่พรเนาะแนวทางดับบน ร้อยสิบหน่อยนะท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับผมต่อไปสมหวัง แนวทางหลักหน่วยล่างสรุปแล้วผ่าน ศ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด สรุปแล้วผ่าน ผ่านครบนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับผม ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ศูนย์ สอง สี่ หก แปด สมหวัง สมหวังเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม